ทำอะไรอ่ะ
เตรียมมะนาวค่ะ
ฮะ
เตรียมมะนาว
เตรียมไปทำไม
มี ภารกิจ
อย่างน้องแบบ
เดี๋ยวเราจะไปหาพ่อใหญ่กันค่ะ มีเกมให้พ่อใหญ่เล่นนี่
แค่ยัง
<laughs> มา
มีมะนาวด้วย
หนาวด้วย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตอนนี้พ่อใหญ่กำลัง อยู่ในอารมณ์สุนทรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขัดจังหวะแกนิดนึง
ไม่โดนด่าใช่ไหม
ไม่น่าจะโดนนะ
ไม่น่า
ไม่น่าจะโดนหรอก สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
อะไรครับ
ทำอะไรอยู่คะ
แต่งเพลงครับ
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย ขอขัดจังหวะนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้
<coughs> มีอะไรมาให้เล่น
เดี๋ยวนี้ยังครับ ยังครับ
มีเกมมาให้เล่นมาพาเล่นเกมมา
ครับ ได้ครับ
เกมง่ายง่ายใครๆก็เล่นได้เด็กอนุบาลยังเล่นได้เลยค่ะ
ครับ ครับเกมจากไหนครับ
เป่ายิงฉุบใครแพ้กินมะนาว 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 เป่ายิงฉุบใครแพ้กินมะนาว
โอ้ ได้ครับได้
ใครแพ้
จักอันครับจักอันครับ
ใครแพ้กินมะนาวชนะ2 ใน 3ถ้าแพ้วิ่งไปนู่นแล้วก็วิ่งกลับมา
ได้ครับมา2 ใน 3
ใช่
ให้โอกาสเอาหาดีกว่า
5ใช่ไหมแต่เป่ายิงฉุบ1
หา
ครั้งคือใครแพ้คือกินมะนาวนะแต่ถ้า3 ใน 2เป็น 5ใช่แล้วก็วิ่งใครแพ้วิ่งไปนู่นนะ
3 ใน 5 มันพอป่ะ
ก็บิด
1 2เอาเลย3คือหาใน3 ใน 5
ใช่
พอได้3กะสนะ3 ใน 1 2มา
Nope.
ให้โอกาสเอาหาดีกว่า
ให้โอกาสเอาหาเรือ
ลางบดี
ดึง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 
โอ้หน้าบ้านไหนวะ คือเปรี้ยวใช่ปะ
กดหน้าวังหิน
หน้าวังหินบ่
อย่าดิ้ง ถือว่า
เยี่ย ก็มีกบบ่มีเกลือเลย
เปรี้ยวแทน
มา
อย่า
ไป
เอาใหม่ได้ไหม
บ่ได้ อ้าว
นิดเดียวน่ะขอใหม่ได้ปะ
บ่ ได้
ไม่ได้เหรอ
เอาก่อน
แกะ
คิดเองคิดเองคิดเองมา อ้าวอย่าไปอย่าไปบ่ได้บ่ได้เกมคือเกมบ่ได้
โอ๊ย แสบท้องแล้วเนี่ย
อ้าว
ไม่เห็นใจเลยเหรอไม่เห็นใจเลยเหรอ
อะไรเลยบอ
ไม่เห็นใจกันเลย
ผมมีเห็นใจเล่นเอง มาอีกเที่ยวเดียวดิ
สาม
ก็สามไง
ไม่
เอาสิ ไป ไปวิ่ง
กินก่อนกินก่อน
กินก่อน เอา กินก่อน
ขออีกตาหนึ่งขออีกหนึ่งตาขออีกหนึ่งตา
เอา
มา ชาร์จ
ยัง หนึ่งสอง เอาอีกเอาให้ ขี้โกงเองวะ
เอาอันนั้นเขายังไม่กินเลย
มากินก่อนดิล่ะ
โอ๊ยตากล้อง
กินก่อน
ไม่ได้บีบเลย
เราจะได้เสียงดี
เอา สุดท้ายนะ
วิ่งค่ะเนี่ยวิ่ง
ไปแล้วแล้วก่อน
มันไกลนะ
ไปเร็วบอไป ไปเร็วแลน ไปที่ละ
มันไกล
บอมาเกี่ยวไปแลนไป ไป แลนเร็วแลน
ไม่เห็นใจเลยเหรอ
บอ ผมมีเห็นใจไป
สดสด เอาย่างย่างย่าง
แลนแลน แลน
ได้เลยต้องโดนต้องโดนโดนแน่ๆถีบกระโดดถีบเลยกระโดดถีบ จ้า
เป็นไง เป็นไง
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
อันนี้ อันนี้
ไม่น่าเลย
คือไผคิดนี่
คิดเอง สำหรับข้อคิดในวันนี้นะคะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวค่ะทุกคน ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะมาสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนได้ดู ค่ะ ปิดคลิปให้หน่อยเหนื่อย
ครับกับว่ามีอย่างครับ แต่งเพลงอยู่ดีๆแล้วก็อยู่ดีๆเตรียมถ่ายงาน ดีๆก็หาเรื่องเอง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดยอดเยี่ยมคิดมาอีกคิดมาเยอะๆไอ้เป่ายิงฉุบเนี่ย <laughs> อันนี้แซมเป่ายิงฉุบแห่งประเทศไทย
ก็รู้ว่าตัวเองแพ้แข่งตอนไหนก็แพ้ก็ยังคิดเป่ายิงฉุบมา
เหนื่อย